เพราะผมเป็น stand alone นะนะผมว่าผมก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่ผมจะไปสั่งเขาได้นะให้เพื่อนเพื่อนผมแล้วก็ลูกน้องเก่าๆที่เขายังรักผมอยู่เนี่ยให้ไปดูข้อกฎหมายว่ามันควรจะทำยังไงที่ดีที่สุด
ตั้งขึ้นมาอาจจะมีลักษณะคล้ายกรมการข้าวคือมาดูเรื่องน้ำโดยเฉพาะตรงนี้เป็นไปได้ไหมอาจารย์
ก็อาจจะได้แต่มันจะแก้ปัญหาการบริหารจัดการหรือเปล่าผมไม่ค่อยแน่ใจ คือ concept มันก็มีอยู่สักสองสาม concept นะ concept ที่หนึ่งก็คือไป ไปเอามันมารวมๆกันนะ concept ที่สองก็คือ concept ที่จะตั้งเป็น super board หรือว่าซุปองค์กรซุปเปอร์เพื่อจะดูแลเรื่องพวกนี้ แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดไกลถึงแค่นั้นผมคิดว่าปีหน้าเนี่ย จะมีกลไกอะไรที่บริหารงานที่ผมเสนอไปสองสามอันนี้ให้มันมีประสิทธิภาพเอาแค่นี้ นะผมไม่ได้คิดไกลไปถึงขนาดนั้นยังคิดไม่ถึงโง่ยังคิดไม่ออก
<laughs> สรุปแล้วมั่นใจไหมอาจารย์ฝนหน้าเราจะเอาอยู่
คือความมั่นใจในเชิงเทคนิคเนี่ยผมมี แต่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่รัฐบาลนะกับชาวไทยทั้งหลายเนี่ยที่จะร่วมกันที่จะฝ่าฟันวิกฤตของเราไปได้ ผมมีหน้าที่ที่จะเสนอ แผนการที่ดีที่สุด แต่ถ้าแผนการที่ดีที่สุดบริหารดีจัดการดี ก็ช่วยได้เยอะ แต่ถ้าแผนการที่ดีที่สุดแล้วบริหารไม่ดีจัดการไม่ดีก็ ก็ช่วยได้น้อย <laughs> ก็พูดได้แค่นี้เพราะผมผมไม่ใช่ข้าราชการนะผมก็เกษียณมาห้าปีแล้วออกจากกระทรวงเกษตรเก้าปีแล้ว ผมไม่มีลูกน้องไม่มีสำนักงาน ไม่มีอะไรสักอย่าง ผมก็ทำในสิ่งที่ทำได้แล้วก็ต้องเสนอกนย.ไปถ้ารัฐบาลเห็นด้วย ยอมลงทุนจัดการบริหารสมัยพูดจากันในระหว่างพรรคการเมืองให้รู้เรื่องพูดจากับประชาชนให้รู้เรื่องผมว่าช่วยได้เยอะ
ได้ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับครับครับขอบคุณครับ นี่จะไปทำอะไรมั่ง